รอบสนามหน้าบ้านนะคะ สยาม มีดอกสีส้มนะคะ ก็มัวแต่ทำงานนะคะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศโดย สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศโดยรอบ สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศโดยรอบ สนามหญ้า หน้าบ้าน เอาให้ชมนะคะ ตัดหญ้าเสร็จรอบสนามหน้าบ้านนะคะ สยาม สะอาดขึ้นมาระดับหนึ่ง ข้างๆรั้วก็ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ เพราะว่ายายไม่มีเวลาทำ มันอยู่ข้างๆรั้วรอบสนามหน้าบ้านนะคะ สยาม ก็มัวแต่ทำงานนะคะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศดูนี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะมีดอกผลิดอกออกใบนกก็จะบิน เล่น แล้วก็ดูค่ะนกจะบินขวักไขว่ไปมานะคะ อยู่บนต้นดอกไม้นี่แหละค่ะ รอบสนามหน้าบ้านนะคะ สยาม ดอกไม้สวยค่ะ ตอนเช้าค่ะทุกดอกไม้อีกต้นนะคะ มาดูกันเลย นี่ก็ดอกไม้นะคะ ตามภาษาของนกนะคะ บรรยากาศยามเช้า เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้ชม รอบนะคะ พ่อใหญ่ตัดหน้า หญ้าเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดู เห็นไหมคะนกบินเต็มเลย บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดอกทองอุไรก็ดอกไม้สวยค่ะ ตอนเช้าค่ะทุกคนรอสนามหน้าบ้านนะคะ สยาม ก็จะประมาณนี้ เสียงธรรมชาติก็เยอะนะคะ ก็มัวแต่ทำงานนะคะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศโดย ก็มัวแต่ทำงานนะคะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศดอกไม้อีกต้นนะคะ มาดูกันเลย นี่ก็ดอกไม้นะคะขอบนะคะ พ่อใหญ่ตัดหน้าหญ้าเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดู ดอกไม้สวยค่ะ ตอนเช้าค่ะทุกคนสวย นี่ต้นปี ปีดียาธร ต้นทองอุไรก็จะสวยงามนะคะดอกไม้อีกต้นนะคะ มาดูกันเลย นี่ก็ดอกไม้นะคะไปล่อสนามหน้าบ้านนะคะ สยาม รอบนะคะ พ่อใหญ่ตัดหน้า หญ้าเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดู โอ้สวัสดีขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แล้วก็ดูค่ะนกจะบินขวักไขว่ไปมานะคะ อยู่บนต้นดอกไม้นี่แหละค่ะ ดอกไม้สวยค่ะ ตอนเช้าค่ะทุกคนนะคะ พ่อใหญ่ตัดหน้า หญ้าเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดู สะอาดขึ้นมาระดับหนึ่ง ข้างๆรั้วก็ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ เพราะว่ายายไม่มีเวลาทำ มันอยู่ข้างๆรั้วนี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะมีดอกผลิดอกออกใบนกก็จะบิน เล่นนี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะมีดอกผลิดอกออกใบนกก็จะบิน เล่น เห็นไหมคะนกบินเต็มเลย บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดอกทองอุไรก็จะมีต้นขนุนต้นฝรั่ง แล้วก็ต้นดอกไม้สีส้มๆนะคะ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ ชื่อเขา มีดอกสีส้มนะคะ ดอกไม้อีกต้นนะคะ มาดูกันเลย นี่ก็ดอกไม้นะคะ สะอาดขึ้นมาระดับหนึ่ง ข้างๆรั้วก็ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ เพราะว่ายายไม่มีเวลาทำ มันอยู่ข้างๆรั้ว แล้วก็ดูค่ะนกจะบินขวักไขว่ไปมานะคะ อยู่บนต้นดอกไม้นี่แหละค่ะ ตามภาษาของนกนะคะ บรรยากาศยามเช้า เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้ชม ตามภาษาของนกนะคะ บรรยากาศยามเช้า เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้ชม มาดูกันเลย ก็มัวแต่ทำงานนะคะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศโดย สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ เสียงธรรมชาติก็เยอะนะคะ มาดูกันเลย สวยนี่ต้นปีย ปีดียาธร ต้นทองอุไรก็จะสวยงามนะคะ สนามหญ้า หน้าบ้าน เอาให้ชมนะคะ ตัดหญ้าเสร็จ ก็มัวแต่ทำงานนะคะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศดูตามภาษาของนกนะคะ บรรยากาศยามเช้า เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้ชม มาดูกันค่ะ ตรงนี้ก็จะ เป็นต้นไม้ที่มีดอกสีส้มนะคะ ดอกไม้อีกต้นนะคะ มาดูกันเลย นี่ก็ดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะนกบินเต็มเลย บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดอกทองอุไรก็นี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะมีดอกผลิดอกออกใบนกก็จะบิน เล่นดอกไม้สวยค่ะ ตอนเช้าค่ะทุกคน เห็นไหมคะนกบินเต็มเลย บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดอกทองอุไรก็ล่อสนามหน้าบ้านนะคะ สยาม มีดอกสีส้มนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะมีดอกผลิดอกออกใบนกก็จะบิน เล่น แล้วก็ดูค่ะนกจะบินขวักไขว่ไปมานะคะ อยู่บนต้นดอกไม้นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะมีดอกผลิดอกออกใบนกก็จะบิน เล่นนี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะมีดอกผลิดอกออกใบนกก็จะบิน เล่นก็จะประมาณนี้ เสียงธรรมชาติก็เยอะนะคะ ก็มัวแต่ทำงานนะคะ